สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที เอช ก็มีการจัดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ กิจกรรมเหมือนเคยนะครับ กิจกรรมถล่มบ้าน admin นะครับ ก็จะอยู่ในเขต พี วี พี นะครับ อยู่ตรงใกล้ๆถ้ำแมลงหรือว่าปล่องภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวเราบินไปกันนะครับ ไปดูบริเวณกิจกรรมว่าจะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากริฟฟินดันเจียนตัวนี้บินไปนะครับ ตอนนี้รู้สึกมันมืดๆนะครับ มันฝนจะตกนะครับในเกมท้องฟ้าไม่สดใสเลยนะครับ บินไปกันเลยนะครับ ก็กิจกรรมก็อยู่ทางโน้นนะครับ ก็กิจกรรมครั้งนี้ก็ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟก็มาถล่มเอาของรางวัลในบ้านนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลเป็นสัตว์ ก็คือเจ้ากริฟฟินดันเจียนนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะอยู่ในตู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ในตู้นะครับมาพาเอากันได้นะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็ให้ใช้สัตว์ได้ทุกอย่างนะครับ มาถล่มเอากันได้เลยนะครับ กฎก็มีเหมือนเดิมนะครับ ผู้เล่นที่มี God Mode ตอนนี้ผู้เล่นที่มี God Mode มีไม่มีไม่กี่คนเองนะครับ เดี๋ยวเราดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับโอ้เจอทาเปด้วยนะครับ น่าจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ค้างเลยนะครับ ติดเทอร์โบไปนะครับ ก็กิจกรรมครั้งนี้ก็เราแอดมินก็ช่วยกันสร้างนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นแอดมินนะครับ ตอนนี้อยู่นี่สองคนครับ อีกคนนี่อยู่ตรงไหนนะครับ พี่ช้างของเรา ตอนนี้อยู่ พี่สีดากับ พี่เป้นะครับ มาแล้วนะครับ พี่ช้างมาแล้วนะครับ แอดมินกำลังช่วยกันเติมกระสุนป้อมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหล่าแอดมินที่ร่วมมือกันสร้างวันนี้นะครับ ที่จริงก็แอดมินสีดาก็สร้างตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อันนี้ก็มาช่วยกันสร้างป้อมนะครับ เซิร์ฟก็เป็นโหมด พี วี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมี พี วี พี อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ กิจกรรมถล่มบ้าน admin ก็จัดบ่อยอยู่นะครับ ถ้าช่วงที่ว่างๆก็จะจัดทุกอาทิตย์นะครับ แต่ไม่ได้จัดหลายอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณของกิจกรรมที่จะจัดพรุ่งนี้นะครับ นี่มาอัดคลิปตอนกลางคืนตอนเย็นนี่ไว้นะครับ พรุ่งนี้ถ้าลงคลิปเสร็จก็กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือบ้านกิจกรรมนะครับ บ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็จะมีป้อมเยอะพอสมควรอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเราแอดมินกำลังช่วยกันครับกระสุนนะครับ แอดมินก็อยู่ต่างเผ่านะครับ แต่ก็เป็นแอดมินที่ช่วยกันดูแลเซิร์ฟนะครับ นี่นะครับ แอดมินเป้แบบเป็น วันนี้ไม่ได้ใส่หัวพริกมากับเขานะครับ เป็นเผ่าที่ ใส่หัวพริกกันทั้งเผ่านะครับ พริกเผ็ดร้อนแซ่บเวอร์เลยนะครับ นี่ก็เป็นแอดมินสีดานะครับ อันนี้ก็ เป็นแอดมินพี่ช้างของเรานะครับ อันนี้ก็แอดมินเป้นะครับ ก็เป็นแอดมิน หลักที่ช่วยกันดูแลเซิร์ฟนะครับ แต่ก็อยู่คนละเผ่านะครับ ถ้ามาอยู่รวมเผ่าเดียวกันนี่จำนวนสัตว์มันก็ได้น้อยนะครับ แยกกันอยู่อย่างนี้ก็จะได้จำนวนสัตว์เพิ่มขึ้นนะครับ สองเผ่าก็รวมกันก็ ประมาณ ห้าหกร้อย ตัวนะครับ ถ้าอยู่เผ่าเดียวกัน ก็ได้รับแค่สอง สองร้อยเก้าสิบกว่าตัวเองนะครับ นี่นะครับก็กำลัง ช่วยกันคราฟกระสุนเติมป้อมนะครับ ป้อมก็จะมีป้อมลอยอยู่สี่มุมนะครับ ก็มีกับดักอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ ตัดต่อคลิปแล้วก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ลงคลิปแล้วก็จะเปิดกิจกรรมเลยนะครับ กำลังขยันกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นหัวพริกพริกขี้หนูหรือว่าพริกอะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องแลกไปใส่กับเขาสัก อันหนึ่งนะครับ หัวพริกแบบนี้ จะได้เข้ากันนะครับ สามสี่ คนนะครับ ก็กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ให้ผู้เล่นในเซิร์ฟมา ใช้สัตว์อะไรก็ได้มาถล่มเอา ของรางวัลในบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้เผ่าที่มี God Mode นะครับสำหรับคนที่เช่า God ก็ไม่ให้เข้าร่วมนะครับ คนที่มี God ไม่ให้เข้าร่วมแต่ลูกเผ่าน่าจะเข้าร่วมได้อยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วิ่งวนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราบิน ขึ้นดูอีกรอบมุมสูงนะครับว่า บริเวณกิจกรรมมัน มีรูปร่างหน้าตาแบบไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็กิจกรรมมี ประมาณนี้นะครับ ป้อมค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ใช้ฝีมือกันนะครับ อย่าเล่นโกงกันนะครับ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวก็คงจะเติมกระสุนป้อมเสร็จนะครับ นี่นะครับ ก็การขยันขันแข็งกันกำลังเติมป้อมกระสุนนะครับ ดูชื่อไว้นะครับ น้องๆคนไหนที่เข้ามาเล่นก็เห็นชื่อพวกนี้ก็จะเป็นแอดมินนะครับ แอดมินที่ช่วยดูการดูแลเซิร์ฟอยู่นะครับ เซิร์ฟก็เล่นกันสบายๆนะครับ ขอคนที่แบบ ตั้งใจเล่นจริงๆนะครับ เอาแบบคนที่มาแจกของขอของแล้วก็หายไปเลยไม่สร้างบ้าน ไม่เล่นแบบนี้ก็ไม่อยากให้เข้ามาเล่นนะครับ อยากให้คนที่ต้องการเล่นจริงๆแบบกันยาวๆไปเลยนะครับ เซิร์ฟก็ต่ออายุกัน สามเดือนนะครับ ทุกสามเดือนจะต่อหนึ่งครั้งนะครับ ในอนาคตก็อาจจะต่อเป็นปีเลยก็ได้นะครับ ปีละหนึ่งครั้งต่ออย่างนี้นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็ได้ปรับเปลี่ยนกลายเป็นการใช้แบบแรมแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เอาแบบ basic basic นี่รู้สึกว่าการเล่นเกมอะไรมันรู้สึก lag เยอะนะครับ มีการหลุดอาการหน่วงเยอะด้วยนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้แบบแรมนี่รู้สึกว่าภาพสีสันในเกมมันจัดเต็มกว่าเดิมนะครับ สีในเกมนี่รู้สึกว่าสดใสมากเลยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นก็ลิงก์ Facebook เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้ทักมาแล้วก็รอพี่ตอบรับนะครับ บางครั้งพี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบรับเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะครับ ต้องรอกันหน่อยนะครับ ไม่เกิน สองสาม วันก็ได้เข้ามาเล่นกันนะครับ เซิร์ฟก็รับคนเข้าเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะเพิ่มสล็อตขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมบริเวณกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวถ้าหลังจาก ตัดต่อคลิปเราก็ รอดูคลิปนะครับ ถ้าคลิป คลิปลง YouTube เมื่อไหร่ก็จะเริ่มกิจกรรมเลยนะครับ น่าจะพรุ่งนี้เช้านะครับ คืนนี้นี่ยังครับ วันนี้ก็ คงจะเตรียมพื้นที่สถานที่กิจกรรมให้แบบมัน เอาแบบมันๆเผ็ดร้อนเลยนะครับ เอาแบบยากๆหน่อยนะครับ ถ้าเอาแบบง่ายๆมันก็จะไม่สนุกกันนะครับ ใครอยากประลองฝีมืออะไรก็ ไว้ ใครติดมาด้วยนะครับ แอดสีดาติดมากับเจ้ากริฟฟินนะครับ นี่ก็เป็นบ้านกิจกรรมนะครับ บ้านเล็กๆนะครับ แต่ ป้อมนี่เยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ระดับ ห้า ห้าระดับนี่ยากระดับสี่เลยนะครับ แต่ก็ต้องดูฝีมือของผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับว่า จะตีได้หรือเปล่านะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ พามาชมบริเวณกิจกรรมถล่มบ้าน admin แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม subscribe ช่องพี่ก็ ฝากด้วยนะครับ กดติดตามคนละหนึ่งติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่มีอะ